เพจสื่อน่ารักสดใสสไตล์เหมยเหม่ยสวัสดีค่ะ Popup star ของเราในวันนี้เราจะมาทำเรื่องอาหารหลัก 5 หมู่นะคะ โดยการเริ่มแรกเนี่ยหลังจากที่เราปริ้นแล้วนะคะ เราก็อาจจะเคลือบร้อนหรือว่าเคลือบเย็นก็ได้ ถ้าเกิดว่าเคลือบเย็นนะคะ เราก็ตัดไปได้เลยค่ะ ก็จะได้เป็นรูปแบบนี้นะคะ และนี่คือพื้นหลัง พื้นหลังเราก็จะพับครึ่งค่ะ แล้วก็จะเห็นเป็นจุดขาวๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็แปะกาวสองหน้าบางไปได้เลย จากนั้นเราก็พับชิ้นส่วนที่เราตัดแล้วก็แปะลงไปตามรูปแบบนี้เลยค่ะ แต่ถ้าเป็นการเคลือบร้อนนะคะ คุณครูจะต้องตัดก่อนนะคะ ตัดชิ้นส่วนแบบนี้แล้วก็ไปเคลือบร้อน หลังจากเคลือบร้อนแล้วเราก็มาตัดอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ตัดให้เป็นโค้งๆนะคะ เพื่อเพิ่มมิติให้กับมันค่ะ เรียบร้อยสำหรับหมู่ที่1นะคะ เราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะ ทุกๆหมู่เลยค่ะ แล้วเราก็จะมีตัวติดตรงนี้เป็นตัวเสริมนะคะ จะติดหรือไม่ติดก็ได้ค่ะคุณครู นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ หมู่1นะคะ หมู่ที่2ค่ะ หมู่ที่3ค่ะ หมู่ที่4และหมู่ที่5นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาประกบเข้าด้วยกันค่ะ และก็จะได้เป็นรูปแบบของ Popup Star นั่นเองค่ะ คุณครูก็อาจจะใช้เป็นกาวสองหน้าบานนะคะ ถนัดใช้แบบไหนใช้ได้เลย อาจจะใช้เป็นกาวก็ได้ ก็แล้วแต่คุณครูได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ง่ายมากๆเลย น่ารักมากๆ อย่าลืมส่งรีวิวให้ดู